กระชายขาวค่ะเขาแชร์กันว่าเนี่ยมีสรรพคุณที่ดีบำรุงร่างกายแล้วก็ช่วยต้านโควิดได้นะคะคือประเด็นนี้เนี่ยยังไม่ได้มีหมอหรือผู้เชี่ยวชาญออกมายืนยันแบบเป็นทางการแต่ว่าตอนนี้ชาวบ้านเขาแห่ไปซื้อกระชายขาวอ่ะแห่กันไปซื้อจนตอนนี้ในตลาดเนี่ยหาซื้อหัวกระชายไม่ได้แล้วนะคะอันนี้เป็นภาพบรรยากาศที่จังหวัดกำแพงเพชรค่ะพ่อค้าแม่ค้าที่เขามาขายผักในตลาดเนี่ยคือก็มีผักหลากหลายนะแต่คราวนี้พอไปถามว่าอ้าวมีหัวกระชายขายไหมปรากฏว่าไม่มีมีแต่แบบเป็นรากเท่านั้นเพราะว่าชาวบ้านเขาแห่ซื้อหัวกระชายเนี่ยเอาไปทำเนี่ยค่ะน้ำกระชายคั้นสดเพราะเชื่อกันว่าจะช่วยบำรุงร่างกายแล้วก็มีสรรพคุณที่ต้านโควิดได้นี่แล้วเขาก็บอกว่าช่วงนี้ราคาหัวกระชายขาวเพิ่มสูงขึ้นนะคะจากปกติตอนที่ยังไม่มีกระแสเนี่ยถุงหนึ่งหนัก10กิโลกรัมขายถุงละ300บาทแต่พอมันมีกระแสว่ากระชายขาวต้านโควิดได้ราคาพุ่งไปเลยนะคะเป็นถุงละ800ขึ้นมาตั้ง500บาทอย่างกรุงเทพเนี่ยราคายิ่งแพงนะคุณแนทขายถุงละ 1,000เลยถุงหนึ่งเนี่ย10กิโลกรัมเนี่ยขายกัน1,000เลยแพงมากแล้วถ้าใครจะไปหาซื้อช่วงนี้เนี่ยถ้าเจอก็แพงแต่ถ้า
ค่ะ ค่ะ อืม โอ้ ค่ะ
หาแบบถูกๆไม่มีนะคะอันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่นะเขาเชื่อกันแบบนั้นเขานิยมเอาเจ้าหัวกระชายขาวเนี่ยไปปั่นเป็นน้ำแล้วก็เอาผสมน้ำผึ้งมะนาวดื่มกันนะคะเป็นสรรพคุณที่ช่วยบำรุงร่างกายได้เขาว่ากันมาแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็อ่ะแล้วแต่ละกันเอาเป็นว่าน้ำสมุนไพรหลายๆชนิดก็มีสรรพคุณที่ต่างกันไปบำรุงร่างกายแต่เรื่องว่าต้านโควิดได้หรือไม่อย่างไรเนี่ยดิฉันยัง
ค่ะ อืม ค่ะ
เดี๋ยวต้องไปหาข้อมูลมาเพิ่มก่อนนะว่า